สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า นี่ ได้บักม่วงมาค่ะ ที่จริงมันได้สามหน่วยนะคะ กินเมื่อวานนี่หน่วยหนึ่ง แซ่บกรอบๆนะ มะม่วงเขียวเสวย กิโลละ 18 ปอนด์ค่ะ มันเป็นหยังขาย เขาเจ้าขายนะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าลูกใหญ่พอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวจะมาฝานเปียกนะคะ ฝานเปียกแล้วก็กิน ไม่จิ้มนะคะ เพราะมันเป็นบักม่วง มันจะเป็นบักม่วงเปรี้ยวอมหวาน คิดถึงเมืองไทยนะคะ บ่ได้กลับบ้านนะคะ ก็ต้องสั่งกินนะคะ อยากกินอะไรก็กินนะคะ อย่าไปขี้เหนียวพี่น้อง ตายไปเจ้าบ่ได้กินเด้ เขาบ่เฮ็ดบุญไปให้เจ้า เจ้าบ่ได้กินเด้ นั่งอืดน้ำลายเอียกๆ พู้นเด้ โอเคค่ะ ขออนุญาตไปฝานนะคะ ไปฝานเปียกนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวกลับมาใหม่นะจ๊ะ ฝานแล้วจ้า อุ้ย คันหัวพี่น้อง <laughs> ฝานแล้วนะคะ ก็สิฝานประมาณนี้นะคะ ใจจริงบ่อยากฝานเลยนะคุณ มันแพง ใจจริงก็อยากกินทั้งเปลือก แต่ว่ามันก็สิอันนั้นเกินไปเนาะ <laughs> ฝานออกน้อยหนึ่งนะคะ เพราะเป็นสีสันนะคะ โอเค ก็จะเอาบักม่วงไปล้าง แล้วก็สิมาหั่นกินอวดซุมเจ้า ค่ะเบิ่งเด้อ ขออนุญาตไปล้างบักม่วงนะคะ แล้วสิมานั่งกินนำเด้อ สองหน่วย สองหน่วยได้ส่ำนี่ล่ะ หลายร้อยชิมเบิ่งแล้ว มันอร่อยมากคุณ มากินมะม่วงนะที่เราฟัง ก็มีวีรกรรมแต่น้อยกับเด็กแก๊ง สมัยเป็นเด็กน้อยเล่นแอ็กซ์ไพเนาะ หมู่อื่นเขาเอิ้นจั่งใดบ่รู้ล่ะ เล่นแอ็กซ์ไพ อิหยังก็พม่ากับลาวเนี่ย สมัยแต่กี้บ่มีโทรศัพท์เล่นเนาะ ม่วน เล่นกับเด็กน้อยผู้ชาย เนี่ย เล่นฮอด 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ไปลักบักม่วงเขา <laughs> วีรกรรม ไปเบิดหมู่เด้ เขาเจ้านอนเบิดแล้ว พากันย่องไปปีนบักม่วง ม่วนเลยจ้ะ อยู่เฮือนก็มีอยู่ โอ้ แซ่บ ทุกบ้านมันจะมีอยู่แล้วบักม่วง แต่ว่าบ่พากันกิน อยู่นำกันนะ มีบักม่วงซุคน อยู่บ้านที่มีบักม่วงซุ อยู่แบบซุหลัง แต่บ่อยาก เป็นลัก คนที่บ่ได้เล่นนำเฮานะ ย่องขึ้นนะ นี่แหละเนาะ ห่อเสีย เมื่อเด็กน้อยเนาะ ม่วน เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ม่วนคือเฮาดอก แซ่บ ของแซ่บมันอยู่พี้ มันอยู่ในแห้ง แซ่บหลาย มัน สมกับว่าบักม่วงมันอยู่ บ่แม่นบักม่วงเฮา มื้อนี้อังกฤษ อากาศดี ดีแฮง เบื่อ มันไวเกินไป มีนา เคยเป็นไหมล่ะ เดือนเมษาหิมะตก มีมาแล้ว ฮ้อนๆ แบบนี้ล่ะ อาทิตย์กลับมา หิมะตก รอเบิ่งอยู่ ปีนี้อากาศเปลี่ยนหลาย อันใดบ่เคยเห็นก็ได้เห็น อย่างพายุน่ะ อยู่อังกฤษมาตั้งแต่ 2008 2008 2023 10 กว่าปี โดนเติบอยู่ได๋ แค่บ่แม่นเพิ่งมาอยู่ เป็นโสด 7 ปีกว่า เป็นสาวแม่ฮ้าง สามีเสีย อันนี้แซ่บให้ ส้มนำ มีใส่นมเป็นไง เพราะมันมีสองหน่วยเนาะ สาวแม่ฮ้างมันหาผัวยากค่ะเด้ คือจั่งมันมีของ ได้อยู่เป็นโสดดีกว่า สำบาย อยากกินหยังก็ได้กิน อยากเอาไผก็เอา อร่อย เปรี้ยงนี่แท้มันส้ม มีคนถาม <coughs> อายุจักปีอะ หาคน พี่ไฟ พี่ไฟ บ่อยากปากดอกว่า พี่ไฟ พี่ไฟ เพิ่นว่า ฉันเข้าไปเบิ่งบ้านเพิ่น ฉันว่าแม่นาง 50 60 พุ้นละ ฉันอายุ 38 ปีอะ บ่ทันโดน 38 ก็เฒ่าอยู่อะ แต่ลางคนเพิ่นน่ะ 40 50 เอ้ย ฉันพี่ไฟ พี่ไฟ ฉันก็ย้านบาป บ่เอิ้นพี่เอิ้นก้อยซื่อก็ได้ มันค่อยน่าฟัง บ่ต้องถามว่าฉันเป็นคนจังหวัดใด ฉันจะเชื้อบุรีรัมย์ คนบุรีรัมย์ อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อำเภอแคนดงแยกมาจากสตึกค่ะ แยกมาได้ประมาณเกือบสิ 20 ปีละ มัน รู้ละ สีมันสิต่างกันหน่อยหนึ่ง อันนี้ส้ม อันนี้มัน เป็นเหลืองๆ อันนี้ขาวเอแตะ แซ่บคือเก่า บ่ได้ไปหาผู้ใดก็อย่าว่าเด้อ ให้เฮ็ดงาน เสาร์อาทิตย์นี่แหละเลย เพราะว่าเฮ็ดงานสองคน ปกติแล้วในออฟฟิศมีเฮ็ดงานทั้งหมดเป็น 10 คน ฝรั่งส่วนมากเขาบ่เฮ็ดงานวันเสาร์อาทิตย์ มันก็ผีบ้าครับ แฮป แล้วก็หยุดวันจันทร์ ยามเขาเจ้าไปเฮ็ดงานเจ้าของหยุด อุ๊ย วันจันทร์บัดหยัง ลงคลิป อัดคลิป กินจนอืด มื้อเดียวพยายามให้ได้ 10 คลิป เพื่อสิเก็บไว้เนาะ ที่สมัยแต่กี้ลงดารา เพราะบ่มีเวลา ใช้เวลาจักนาทีเนี่ย เอ้า แซ่บ หายคิดฮอดบ้านเฮาล่ะ ว่าสิเอาบักม่วงมาปลูก มันต้องมีบ้านนะคะ เจาะตรงกลางเฮือนเนาะ เจาะตรงกลางเฮือน แล้วปลูกบักม่วง บ้านต้องเป็นห้องโถงใหญ่ๆ เด้ เดี๋ยวบักม่วงมันสิใหญ่เนาะ <laughs> แล้วมีอยู่บักม่วงพันธุ์เตี้ยเนาะ กินชมกัน กินจนโดนบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป ส้มๆ หวานๆ เบิดเท่านั้น มื้อนี้ก็กวาดเฮือนกวาดซาน ในรอบ 300 ปีอะ <laughs> อื้อหือ หน่วยมันเบิดล่ะ เออ หน่วยส้ม ป๊าด คัก ไม่ท้องเดียว ตั้งแต่ยูทูบ อื้อหือ เปิดหมอลำย้อนใจ กินแล้วสิไปย้อมผม ว่าไปร้านมันได้เงิน ย้อมเองค่ะ ไปร้านย้อมสีดำอะ หัวหงอกฉันขึ้นพี่น้อง ฉันเครียด <laughs> ทีแรกว่าแม่นมีสามสี่เส้นเว้ย บ่แม่น แบบเห็นแต่หม่องนี้เนาะ เอาเฮ็ดสิ เสยขึ้นอีแม่ ข้างละสามสี่เส้น บ่เคยถอนนะ ส้ม ไปเค็มเงินขึ้นบ่ ส้ม โอ้ เปิดเพลงดังให้ นี่บ่ หยุดหย่อนใจบ่ เพลงมันฟังออกหนังปิด <coughs> เมื่อวานนี่จะเฮ็ดคลิป อีน้อยๆ เรื่องแค่แลบบ่ได้ใส่บ่ ดอกไม้มันกำลังสิออก ไปปิดคลิปแล่นไปเอาลูกเขา เนาะ เขาเอิ้นหยังอะ อากาศมันดีอะ พ่อแม่เขาไปนั่ง เขาก็นั่งนำกันแล้ววะ หลังบ้าน ลูกแล่นออกมา เขาจะคุยกันที่ไหนบุ ลูกแล่นออกมา ประตูข้างบ้านละ แล่นออกมา อยู่บ่มีรถ ฉันก็ยืนข้างต้นไม้ กำลังจะอัดคลิป แล่นมาถิ่มคลิปเจ้าของ ไปเอาลูกเขา นี่แหละ พาไปหลังบ้าน บ้านเธออยู่ไส ให้เด็กนั่งไห้ อุ้มมานั่งไห้ มันก็แปลกนะเนาะ เป็นฉันก็ไห้คือกัน ถ้ามันผู้ใดมาอุ้มกูว่าจิ อุ้มไป แม่ก็ไปนำหาลูกในเฮือน คิดว่าลูกเข้าไปในเฮือน มันยังไงล่ะเนาะ ประมาณ 3-4 ขวบน่ะ วัยกำลังมึนเนาะ บัดนี้ฉันก็ไปอุ้มมัน บ้านเธออยู่ไส มันไห้ดิ้นดงๆอยู่ บัดทีนี้ ฉันก็ว่า มา ฉันสิพาเธอไปบ้าน ไปหาแม่เธอ เธอออกมาบ่ได้ดอก รถหลาย ไปส่งหลังบ้าน บอกกับแม่ว่า เอ้า ให้เป็นไผ เพิ่นว่า เอ้า ก็เลยว่า ลูกเธอแล่นออกไปในถนนพุ้น ฉันยืนอยู่ข้างต้นไม้ ฉันเห็น ฉันก็เลยพาเขามาส่งแล้วว่า เอ้า ที่เพิ่นว่าเนี่ย เพิ่นสิว่าฉันลักลูกเพิ่นหรือใดวะ ที่อ่อน เบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่แกม รับสมัครคนแหนแกม แดดหลายล่ะ แว่นตาฉันก็สิเปลี่ยนเป็นสีดำเด้อบัดนี้ <laughs> มันแสงหลายมันขึ้นนำ เห็นปะ สังเกตปะ เห็นปะ แว่นผีบ้า เอ้า กินบ่ล่ะ 1 กิโล คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปนะคะ คลิปต่อไปมารอชมว่ามีอีหยังให้พี่น้องเนาะ คนมักอวดค่ะ ไปแล้ว ส่ำนี้ละ สวัสดีค่ะ โอ้